สวัสดีครับ ผมอยู่ที่บูธของ Mercedes-Benz Thailand นะครับ อยู่กับพี่ดอมนะครับ คุณอบุญยประสิทธิ์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดครับ สวัสดีครับพี่ดอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับวันนี้เข้ามาเยี่ยมบูธ Mercedes-Benz รู้สึกแปลกตานะครับ มีคอนเซปต์การออกแบบอย่างไรบ้างครับในปีนี้
เรื่องของเรื่องก็คือเรามีคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Future for All เราต้องการจะทำให้บูธ Mercedes-Benz เนี่ยเป็นบูธที่มาได้ทั้งครอบครัว
ครับ
ใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นว่าเราเปลี่ยนมาใช้น้อง digital guide ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าการที่จะเข้ามาสอบถามข้อมูลเลยทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็จะไม่เคอะเขิน
อืม ครับ
ใช่ไหมพอครอบครัวเข้ามาเยอะแล้วครอบครัวเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยเราก็มองเห็นว่าครอบครัวเนี่ยก็มีทั้งตัวคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายซึ่งอาจจะต้องมารถเข็น
ครับ
คุณพ่อคุณแม่มีลูกเล็กมาก็เข็นรถมา
ครับ
มองไปถึงคนพิการ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเฮ้ยพอบูธเนี่ยพอขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
มันควรจะเรียบไหมมันควรจะเป็น
ครับ
universal design ไหมปรับลดไอ้เรื่องของระนงระนาบอะไรทั้งหลายแหละมันก็จะเป็นอุปสรรคแต่จริง
ในการเข้าเยี่ยมชมบูธ
ใช่ในการเข้าเยี่ยมชมและในการเข้าถึงรถไฮไลท์อย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยนอกจากไอ้ตัวไอ้การเข้าถึงรถไฮไลท์อย่างเงี้ยว่าวีลแชร์มาได้นะ เข็นรถเข็นเด็กมาได้นะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำในเรื่องของจิตวิทยาจริงๆก็คือ เวลาที่คุณยก step ขึ้นไปเป็น highlight stage
ครับ
คุณเป็นสื่อคุณยังไม่กล้าขึ้นไปเลยนะ
<laughs> เขิน
บางทีมันจะเขินๆนะในการที่เราจะต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน
เขิน
stage ตรงนั้นแล้วคนก็มองว่าเอาไอ้นี่เป็นใครขึ้นไปทำอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็จะดูแบบไม่ดูไม่ friendly อ่ะ
ครับ
กับคนที่มาก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้ Future for ของเราเนี่ยนอกจากรองรับครอบครัว
ครับ
ผู้พิการ แล้วก็มันยังเลือกได้เรื่องความสบายใจในการเยี่ยมชมบูธ Mercedes-Benz ด้วย
อืม นั่นเลยครับ ก็คือเป็นที่มาของคอนเซปต์ Future for All นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฮไลท์รถภายในบูธปีนี้ครับ เหมือนจะเป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ตัวนี้ในโฉมโมเดลนี้
ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าเราเปิดไป 2 ครั้ง ครั้งแรกเราเปิดไปเมื่อเดือนกันยาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ตุลา อันนั้นเป็นลายตัวท็อป AMG Dynamic กับ
ครับ Dynamic
AMG Line
ครับ
นะครับ ก็ที่5ล้าน6กับ5ล้าน3พอมาคราวนี้เราก็บอกว่ามีเสียงเรียกร้องว่าอยากได้ตัว Entry อ่ะ
ตัวเริ่มต้นที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ซึ่งเราก็ตอนแรกเราก็เถียงกับลูกค้าเหมือนกันนะ เราก็ brainstorm กันในบริษัทแล้วก็คิดว่าแบบ เฮ้ย แต่มันคือ full size SUV นะ มันคือ GLE ไฟฟ้าแหละ
ครับ
เอาก็จริง
ใช่ใช่รถขนาดกลาง
ๆแล้ว แล้วมันเอ๊ยยังไงวะอะไรเงี้ยเอามาแล้วกันก็เลยเอาตัวนี้ที่เรียกว่าเป็น Electric Art
ครับ
ตัวนี้จะเห็นว่า Aero Part มันไม่ได้เป็น AMG แล้วก็ภายในเนี่ยแทนที่จะเป็น Hyper Screen มันก็จะเป็นจอแนวตั้ง
ครับ
ทีนี้คนก็บอกเลยลดออปชั่นคือจะเรียกว่าลดออปชั่นก็ได้แหละไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าต้องให้เข้าใจก่อนว่าชื่อมันคือ GLE จอที่ใส่ให้คือจอเดียวกับ S Class นะไม่ได้เอาจอ
ใช่เลยใช่ใช่
C มันคือจอใหญ่สุดที่มีอยู่ก็น่าจะโอเค
ครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์หลายคนแล้วก็ได้รับความนิยมมากครับนี้ก็คนก็มีแต่ดูคันนี้กันเยอะแยะ
อ่า
ก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของดีเซลหมดเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
C-Class
สิครับ
ที่เราเปิดตัวดีเซลที่เป็น AMG Line ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาตัว GLC ซึ่งเราเปิดตัว Plug-in ไป
ครับ
ได้ 120 โล ปรากฏว่าคุณลูกค้าบอกว่าผมอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโด
อ๋อ
ผมก็ไม่มีที่ชาร์จอีกก็
ครับ
เอาครับดีเซลมาแล้วครับ
ดีเซล
ก็ต้องยอมรับว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวดีเซล line Avantgarde ที่หล่อกว่าตัว
อืม
Avantgarde ที่แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้หล่อกว่า GLC รุ่นที่แล้ว
ครับ ครับ
รุ่นที่แล้วมันดูแบบขาดขาดเกินมันดูไม่ลงตัวอันนี้ผมว่ากลมกล่อมมันอันดูลงตัวแล้วสุดท้ายก็จะมีเจ้า
<laughs> อ่าอ่า ครับ
GLC ที่เป็น Facelift ครับผมเรียกว่าน่าสนใจ
ตัวทีครับ ครับทั้งดีเซลแล้วก็ทั้งตัวที่เป็นตัวไฟฟ้าล้วนนะครับแล้วโปรโมชั่นที่น่าสนใจในบูธ
ครับผม
Mercedes-Benz นะครับ
เรามีแคมเปญที่เราทำร่วมกับผู้จำหน่ายเป็นทางการ เพราะฉะนั้นคุณเข้ามาแล้วให้เขา
ครับ
tailor-made ให้คุณเลย คุณจะดาวศูนย์
อืม
หรือคุณจะเอาดอกเบี้ยศูนย์
อ่า
หรือคุณจะเอา Service Package MBSP กี่ปีรูปแบบไหน
SP
หรือคุณจะเอาประกันภัยได้หมดว่าเอาแบบไหน
ได้หมดก็คือมาคุยกับผู้แทนจำหน่ายได้เลย
แวะมาครับ
ได้ครับก็อยากจะฝากเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของ Mercedes-Benz Thailand ที่งาน Motor Expo นะครับงานจัดแล้วนะครับวันนี้จนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับที่เมืองทองธานีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดอมมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขัอบพระคุณครับ
บ ครับ สวัสดีครับพบกับผมน้ำมนต์นะครับจากYANYONTกรุ๊ปวันนี้เราอยู่กันที่บูธของ Mercedes-Benz Thailand นะครับทาง Mercedes-Benz Thailand ได้มีการจัดงานในเรื่องของตัวงาน Motor Expo นะครับโดยที่ในงานในครั้งนี้นะครับก็จะมีการจัดคอนเซปต์การออกแบบบูธแบบ Future for All นะครับก็คือสามารถให้ทุกคนเท่าเทียมกัน และก็สามารถเข้าถึงตัวบูธและรถยนต์ Mercedes-Benz ได้ครบทุกคนเลยทีเดียวนะครับด้วยการรูปแบบบูธแบบ Future for All ก็คือทั้งในผู้ป่วยแบบวีลแชร์นะครับก็คือสามารถเข้าถึงรถได้ครอบคลุมในทุกๆ รุ่นทุกๆ แบรนด์ของ Mercedes-Benz ที่นำมาจัดแสดงภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ โดยที่ประเดิมด้วยรุ่นนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Mercedes EQE 350 SUV 4MATIC ที่เป็น line up ตัวเริ่มต้นนะครับ Electric Art รุ่นเริ่มต้นที่เป็นรถไฟฟ้าแบบ 100%ขนาดกลางที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นรถที่มีการเปิดตัวใหม่ล่าสุดภายในงานเลยทีเดียว นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีในตัวของตัว GLC 220D แบบอวันการ์ดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว GLE นะครับ แล้วก็ C 220D AMG Line ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ ที่นำมาจัดแสดงภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ โดยที่ในงาน Motor Expo นี้ Mercedes-Benz ก็นำรถมาหลากหลาย ครบทุกรุ่นอีกกว่าถึง 15 รุ่นเลยทีเดียว ก็อยากเรียนเชิญให้ทุกท่านสนใจรถทั้งในกลุ่มของตัว Mercedes Maybach Mercedes AMG Mercedes EQ รวมไปถึง Mercedes-Benz ทุกๆ รุ่นที่นำมาจัดแสดงภายในงาน Motor Expo นี้ที่บูธของ Mercedes-Benz Thailand นะครับภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ 40 นี้ครับ งานเริ่มแล้วนะครับ วันนี้จนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีครับ